เมื่อเด็กอายุ สิบแปด สิบเก้า อยากไปทำงานประเทศเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายต้องทำยังไงบ้าง จริงๆแล้วผมก็มีความฝันตั้งแต่ม สาม นู่นแหละครับที่จะพ้นความยากจนนี้เราต้องติดตามเพจ อี พี เอส ด้วยนะครับเขาจะลงไว้ให้หมดเลยครับอย่าเพิ่งถามผมนะครับว่าผมหนีทหารไหมนี่คือคำตอบของผมครับวัยรุ่นรู้ตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งเราจะได้วางแผนอนาคตเราไว้ด้วยพอมีคอร์สเรียนเปิดผมก็ไปเรียนภาษาเพื่อสอบพอเราซื้อคอร์สเรียนมาแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับโรงเรียนจะดำเนินการให้ทุกเรื่องนี่แหละครับสิ่งนี้ช่วยผมได้เยอะมากพอเรียนไปได้ สองถึงสาม วันอาจารย์ก็ให้เริ่มจำคำศัพท์แล้วแรกๆก็จำไม่เยอะหรอกครับประมาณสิบห้าคำต่อวันพอหลังๆมาอือหือสิ่งที่คลายเครียดในการจำคำศัพท์ก็คือนี่แหละครับมีเพื่อนร่วมห้องดีก็ดีแบบนี้แหละครับไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรด้วยกันโคตรมีความสุขเลยครับพอเรียนเสร็จก็มาติวด้วยกันถึงค่ำแล้วก็ประกอบอาหารกินด้วยกันพอเรียนจบมาแล้วโคตรคิดถึงพวกพี่ๆเลยครับ นั่นแหละครับพอผมเรียนได้เกือบเดือนกว่าแล้วอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็เปิดสอบพอดีผมนี่หมุนงานไม่ทันเลยครับถึงห้องนี่ก็ติวทุกวันเลยครับแต่ก็มีพี่ชายผมบอกว่าอย่าไปเครียดมากคลายเครียดของผมก็คือนี่แหละครับผมโคตรชอบเลยอยู่ที่ไหนก็สนุกถ้ามีเธออยู่ด้วย เอาจริงๆนะมันต้องมีแรงจูงใจในการทำนะถ้าขี้เกียจนิดนึงนี่ใจออกเลยนี่ก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผมนะครับนั่นแหละครับพอเขาเปิดสอบรอบอุตสาหกรรมชาย พี สิบห้า โควต้า สามพัน คนผมได้สอบวันที่สองเดือนห้า หกแปดผมลองบวกลบดูแล้วผมเรียนแค่ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดวันเองได้สอบอยู่มธรรมศาสตร์รังสิตพอผมถึงสนามสอบฝนตกแรงมากเหมือนฟ้ารั่วเลยผมก็แอบกลัวๆอยู่นะครับว่าทำไมวันนี้ฟ้าไม่แจ่มใสเลย เอาวะมาถึงขนาดนี้เราต้องสู้ดิวะก่อนเข้าห้องสอบนี่ผมใจสั่นมากผมแทบจะไม่คุยกับใครเลยข้อสอบจะมีสี่สิบข้อนะครับ part การอ่านยี่สิบ part การฟังยี่สิบข้อละห้าคะแนนผมต้องได้ยี่สิบสองข้อหรือหนึ่งร้อยสิบคะแนนขึ้นไปผมถึงจะผ่านปาฏิหาริย์ผมก็เกิดขึ้นจริงๆครับผมได้หนึ่งร้อยสิบคะแนนคาบเส้นมากเลยแต่ก็ผ่านมันมาได้
สอบสัมภาษณ์งานอุตสาหกรรมชายเกาหลีผมเจอคำถามอะไรบ้างผมสอบด้วยระบบ อี พี เอส นะครับเพื่อไปทำงานประเทศเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายเข้าเรื่องกันเลยครับพอเราเข้าไปในห้องแล้วก็จะให้แนะนำตัวนี่ครับแนะนำตัวสี่สิบวิก็안녕하십니까ชีหรือมึนก็ซัดยาวไปเลยครับคำถามสั้นสองคำถามและคำถามยาวสองคำถามคำถามที่ผมโดนเลยก็คือ 결혼했습니까 ก็คือคุณแต่งงานหรือยังผมก็ตอบว่า저는 결혼은 아직 안 했습니다 แต่ว่าผมยังไม่แต่งงานคำถามที่สองผมจำไม่ได้อะผมจำได้แต่가족 가족 가족 ก็แปลว่าครอบครัวผมก็เดาน่าจะเป็นครอบครัวมีกี่คนผมก็ตอบไปว่า아버지 어머니 형 그리고 저입니다 คำถามยาวผมเจอเจ้าหน้าที่ถามว่า회사에서 일이 많으면 어떻게 할 거예요 อันนี้ผมก็จับใจความได้ผมก็ตอบได้นะครับผมก็ตอบว่า회사에서 일이 많으면 빨리빨리 하고 열심히 해야 합니다 คำถามที่สองนะครับผมเจอเจ้าหน้าที่ถามว่า직장 동료가 바쁘면 어떻게 할 거예요 อันนี้ผมก็จับใจความได้ผมก็ตอบเจ้าหน้าที่ไปว่า직장 동료가 바쁘면 열심히 도와드리겠습니다 ออกเสียงถูกไหมวะก็จะมีคำถามพวกชอบผลไม้อะไรชอบอากาศอะไรเทคนิคการจำของผมก็คือผมจะอัดเสียงใส่โทรศัพท์ไว้แล้วก็เปิดฟังเปิดฟังเรื่อยๆวนๆอยู่นั่นแหละเผื่อทุกคนสงสัยว่าผมถึงขั้นตอนไหนแล้วรอสัญญาจ้างครับไม่รู้ว่าจะรอนานไหมผมอายุสิบเก้าปีตอนนี้ผมรอสัญญาจ้างมาประมาณสามเดือนแล้วครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับขอบคุณครับ